สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรงๆครับ มาดูต้นกล้วยครับ มาตัดแต่งต้นกล้วย หน่อกล้วยครับ ตัวไหนยาวเราตัดทิ้งเนาะ เพื่อให้ต้นแม่สมบูรณ์ที่สุดครับ กำลังสวยเลยครับ ตัวนี้กำลังดี แต่ก็ต้องฉีด ต้องฉีดจุลินทรีย์เพื่อให้ใบมันสวยๆเนาะ แล้วก็ต้องฉีดไอจุลินทรีย์เพื่อไล่แมลงด้วยนะครับ เรามีสารจุลินทรีย์โดยเฉพาะนะครับ เราซื้อมานะครับ เราไม่ได้ใช้ผลิตเองนะครับ มีทำเองก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเราก็ซื้อนะครับ นี่คือสวนกล้วยไข่ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าครับ หลักๆก็จะเป็นน้ำว้านะครับ น้ำว้าปากช่องห้าศูนย์นะครับ ปากช่องห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้วยหอมปทุมนะครับ หอมปทุมอีกสองเดือน สองเดือนจะออกหน่อแล้ว เอ้ยจะออกปลีแล้วนะครับ จะออกปลีแล้ว ตื่นเต้นนะครับ ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่บ้างนะครับ ก็ตอนนี้คร่าวๆหญ้าก็เริ่มงามแล้ว หญ้างามกว่าต้นกล้วยหน่อยนึงนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วมืดแล้วครับ ก็ต้นกล้วยก็สูงสม่ำเสมอ หลักๆก็ถือว่าโตทันกันนะครับ นอกจากต้นเล็กต้นเล็กก็คือเกิดจากสาเหตุนะครับ จริงๆแล้วมันจะโตทันกันแหละ แต่เกิดจากสาเหตุเครื่องตัดหญ้าครับ เวลาทีตัดหญ้าบ้าง แล้วก็ไปโดนต้นกล้วยนะครับ ก็เลยทำให้โตไม่เท่ากันนะครับ ก็เย็นนี้ก็สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ